สวัสดีจ้าเพื่อนๆชาวธาตุดิน พฤษภกันย์มังกร เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิบห้า วันหลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายอ่ะ ก็คือวันพรุ่งนี้เนาะวันที่ สิบสาม เนี่ย เพื่อนๆเนี่ยจะมีดวงชะตาอย่างไรบ้าง จะเจออะไรใน สิบห้า วันนี้ไพ่อยากเตือนอยากแนะนำอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ มา เพื่อนๆได้ไพ่ใบแรก The Wheel of Fortune ไม่ขี้เหร่นะ อ่ะ ต่อมา Hangman Hierophant มา Devil The Lovers The Justice เออ ดูดีเยี่ยมอยู่นะ นะ Chariot โอเค ไม่ขี้เหร่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า แสดงว่าพระเสาร์ รักเพื่อนๆชาวธาตุดินนะเนี่ย อืม ค่ะเพื่อนๆ มา เนี่ยค่ะ การเคลื่อนตัวของพระเสาร์ครั้งนี้นะ ส่งผลต่อเพื่อนๆใน สิบห้า วันนี้ จะมีเรื่องของการที่เพื่อนๆน่ะอาจจะมีโชคลาภนะ มีโอกาสโชคดีนะคะ ในเรื่องอะไร ในเรื่องของ อายุของเพื่อนๆ ตัวเลขของเพื่อนๆ อะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเพื่อนๆน่ะ จะ นำโชคดีมาให้เพื่อนๆ และรวมถึงตัวของเพื่อนๆชาวธาตุดินน่ะ จะดึงดูดความโชคดีเข้ามาหาตัวเองนะ อาจจะเหนื่อยในเรื่องการงานหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าพระเสาร์น่าจะส่งผลให้เพื่อนๆรู้สึกว่าการงานน่ะหนัก แต่ยังไงซะผู้ใหญ่ ลูกค้าก็ยังให้การช่วยเหลือนะ แต่การหนักครั้งเนี้ย ได้เงินดีอยู่นะจ๊ะ นะ โอ้ อ่า มีโอกาสได้โชคลาภจากคนรักนะ เออ ปังจริงๆแฮะ ชาวธาตุดิน นะคะ แล้วก็ ส่วนในเรื่องของ ความรัก นะคะ มีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจนะ เอ๊ะ ชาวธาตุดิน สงสัยเพื่อนๆจะไปจดทะเบียนสมรสหรือเปล่า หรือแต่งงาน โอ้ น่าจะได้สินสอดก้อนใหญ่นะจ๊ะเนี่ย ดูจากไพ่แล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อยากให้มีเรื่องของการตกลงปรงใจ แต่งงานกันนะ จัดพิธีหรือมั่นหมายอย่าง เป็นการเป็นงานเป็นรูปเป็นร่าง เพราะอันนี้คือ your destiny นะจ๊ะ พระเสาร์ก็ยิ่งส่งเสริมให้เพื่อนๆด้วยนะ จะมีปัญหาก็ตรงที่เพื่อนๆอาจจะต้องตัดสินใจนะ ว่าจะเอายังไงดี เพราะตัวของเพื่อนๆเองน่ะมีความรู้สึกว่าอยากรออีกสักนิด อยากให้มันเวลามันค่อยๆเคลื่อนไป แล้วค่อยๆดูกันไปให้มากกว่านี้ แต่ผู้ใหญ่ค่ะ จะส่งผลมา เร่งเร่งรัด และโดยเฉพาะเพื่อนฝูงนะ เพื่อนฝูงของเพื่อนๆน่ะ จะ ปลุกปั่นนิดนึง ยุยงส่งเสริมนะคะ ให้เพื่อนๆรีบตัดสินใจในเรื่องราวของความรัก แต่เหมือนเพื่อนๆจะรู้สึกว่ายังไม่อยากจะตัดสินใจนะ ยังรู้สึกว่าอยากจะเดินหน้า ในการ คบหาหรือดูใจกันไปก่อน ตอนนี้ชั่งน้ำหนักอยู่นะ อืม ดาวเสาร์ส่งผลต่อเพื่อนๆในแง่ของการงานนะจ๊ะ แล้วก็ส่งผลต่อเพื่อนๆในเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมนะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะจ๊ะ ถ้าอยู่ท่ามกลางสังคมที่ มีเรื่องของการ พูดคุยกันหรือ ระดมความคิด หรือเป็นเบ้าหลอมความคิดที่หล่อหลอมไปในลักษณะเดียวกันนะอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ รวมทั้งสื่อโซเชียลมีเดียที่มันเป็นเรื่องของการหลอกลวงนะจ๊ะ แล้วก็เรื่องของการที่ทำอะไรที่มันไม่ชัดเจน อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็เรื่องของการงานไพ่อยากจะให้นิ่งและอดทนเข้าไว้นะ มันแค่สิบห้าวันเองจ้ะเพื่อนๆ แต่มันจะหนักนะ จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันถาโถมเข้ามา แต่ยังไงซะก็มีความโชคดีค่ะ หนึ่ง ถ้าเพื่อนๆน่ะไม่ ซื้อของให้คนรัก คนรักก็จะให้ของเพื่อนๆ และรวมถึงคนรักก็อาจจะให้เงินเพื่อนๆได้ด้วย สงสัย น่าจะได้แต๊ะเอียเยอะนะเนี่ย เพื่อนๆชาวธาตุดิน ซึ่งก็เป็นความโชคดีของเพื่อนๆมากเลยค่ะ เพราะตัวของเพื่อนๆเองเป็นไพ่ The Wheel of Fortune โดยรวมแล้วค่อนข้างดีนะคะ แต่อาจจะมีความที่อาจจะปากหนักนิดนึง คือถามอะไรไม่ค่อยตอบ หรือมีความรู้สึกว่าตัวเอง อยากจะทำอะไร ช้าๆ แล้ว ไม่ค่อยอยากที่จะ เป็นไปตามกระแสหรือเป็นไปตาม อารมณ์การแปรปรวนของสถานการณ์แวดล้อม โดยทั่วๆไป ซึ่ง ความหนักแน่นมั่นคงอ่ะดีมากแล้วค่ะเพื่อนๆ และเพื่อนๆจะค่อนข้างแข็งแกร่งนะ แล้วก็ รู้สึกอยากจะลุยไปข้างหน้า อย่างมากๆเลยในหลายๆเรื่อง อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะจ๊ะ เพราะเมื่อ The Devil เข้ามาในเรื่องของ กลุ่มเพื่อนฝูงนะ แล้วก็คนรอบๆตัว เพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่าราหูกับเสาร์เป็นคู่มิตรกัน ยิ่งเสริมกัน อาจจะทำให้ เจแฮงแมนทำงานหนักนะจ๊ะ เครียดนะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังนะคะ โดยรวมแล้วบรรยากาศสภาวะดีค่ะ พระเสาร์ไม่ได้ทำให้เพื่อนๆชาวธาตุดินหนักหน่วงหนักแน่นมากจนเกินไป แต่ The Hierophant เข้ามาบอกว่าชาวธาตุดินยังไงซะก็มีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลอยู่นะ ยังไง สิบห้า วันนี้ชาวธาตุดินก็รอดจ้า เดี๋ยวเรามาดูไพ่พิเศษกันนะว่าไพ่พิเศษอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆเพิ่มเติมนะคะ เพื่อนๆได้ไพ่อ่ะ The Key of the Heart นะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่กุญแจแห่งหัวใจเนาะ ไพ่แนะนำบอกว่าให้ปลดปล่อยจิตใจของตัวเองอะและค้นหาอิสรภาพ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆ ใครที่ยังรู้สึกหนักแน่นติดล็อกอยู่กับสิ่งนี้คือเพื่อนฝูงสังคมที่เต็มไปด้วยอะไรที่มันผูกพันอีลุงตุงนางปลดล็อกมันซะนะคะ และในเรื่องของเนี่ยแหละ ตัวความคิดในเรื่องของการทำมาหากินการใช้ชีวิตที่ติดขัด day by day อ่ะเพื่อนๆใช้อะไรอยู่ก็ไม่รู้แหละ จะอยู่บ้านเฉยๆ แต่ติดติดขัดติดล็อกอะไรอยู่นะ และรวมถึงทำงานนะคะ ถ้ายังคิดอะไรไม่ออกลองปลดล็อกออกมา รับรองได้ว่าค้นพบอิสรภาพแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ วันนี้อนัญญาขอจบคำพยากรณ์แต่เพียงเท่านี้ หากท่านใดยังไม่ได้กด subscribe กดติดตามช่องเป็นเพื่อนกันด้วยนะ แล้วก็หากเห็นว่าคลิปนี้ถูกอกถูกใจกดไลค์ด้วยค่ะ แล้วก็สามารถกดแชร์ให้เพื่อนๆชาวธาตุดินคนอื่นๆ ได้รับรู้ด้วยว่า สิบห้า วันหลังจากดาวเสาร์ย้ายในวันที่ สิบสาม เนี้ย เพื่อนๆจะต้องเจอและระมัดระวังสิ่งใดบ้าง พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ